สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ออร่าของคุณอุดมสมบูรณ์ด้วยอะไร ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันเนาะ เดี๋ยวเราจับตัวอักษรก่อนนะคะ มีตัว P ตัว F ตัว V ตัว S นะคะ K L ขาดหนึ่งตัว เป็นตัว N นะคะ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องกับคุณได้นะ มาเช็ค Energy กันหน่อยเนาะ ช่วงนี้เป็นยังไง ใบแรกเป็น Page of Cups นะคะ ตามด้วย Eight of Cups ออกมาสองใบพร้อมกันเลยเป็น Nine of Swords แล้วก็ Two of Swords นะคะ ดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณก็น่าจะดูมีความสุขพอสมควรเนาะ อาจจะเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ อาจจะแบบมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณอึดอัดรำคาญใจรู้สึกไม่ดี นะคะ เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะเริ่มเบาบางลงหรือว่ามีอิทธิพลกับตัวคุณน้อยลงนะคะ หรือว่าแบบเหมือนอาจจะ เริ่มทำใจยอมรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้นะคะ หรือว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีความรู้สึกว่า เหมือนกับว่า คุยกับตัวเองได้แล้วเนาะว่า น่าจะถึงจังหวะเวลาแล้วล่ะที่ชีวิตของเราควร move on จาก บางสิ่งบางอย่างที่ มันไม่ได้ทำให้ใจเรามีความสุขหรือว่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะ ลักษณะของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึกทางใจ มีการแบบทิ้งอะไรบางอย่างที่แบบมันไม่เป็นประโยชน์ เนาะ ความคิดบางอย่างที่คิดไปก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมา คำถามที่ มีแต่ทำให้เราปวดใจมากกว่ารู้สึกดีกับตัวเองนะคะ อาจจะ มีถ้อยคำต่อว่าหรืออะไรประมาณเนี้ย จะเป็นในลักษณะของคำพูด จะเป็นในลักษณะของผู้คน อะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาค่ะ เราทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ บั่นทอนกำลังใจ รู้สึกไม่สบายใจเนาะ บางทีบางครั้ง ถ้าเราวุ่นวายมีชีวิตตามปากของคนอื่นเราจะเหนื่อยมากเลย เราคิดว่าตัวคุณรู้สึกแล้วเราว่าเหมือนแบบมันเป็นฟีลอารมณ์แบบช่างมันเถอะ ใครจะพูดอะไรโชคชะตาจะเป็นอย่างไร ฉันขอใช้ความสุขหรือว่าขอมีความสุขในมุมของตัวเองดีกว่านะคะ ไม่ได้อยากให้ ผู้คนสถานการณ์สิ่งแวดล้อมเข้ามามีอิทธิพลกับความสุขของตัวเองมากเกินไป หรือว่าคุณอาจจะแบบค้นพบมุมความสุขของคุณโดยบังเอิญก็ได้นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณจำเป็นต้องตัดสินใจนะ ให้ใช้เวลากับตัวเองสักหน่อย อย่าตัดสินใจตามอารมณ์หรือว่า ตามใจใคร นะคะ ใช้เหตุผลสักนิดนึงหรือว่าให้เวลากับตัวเองสักหน่อยไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าของดีจะหลุดมือไป อะไรที่มันจะเป็นของคุณส่วนใหญ่นะ มันก็จะเป็นของคุณนะคะ ไม่จำเป็นว่าแบบถ้าตัดสินใจช้ามันจะหลุดไปเป็นของคนอื่น แสดงว่านั้นนะ มันเป็นของคนอื่นตั้งแต่ต้นแล้วเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ของเรา มันอาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะ เราก็ ไม่ต้องกังวลมากมายอะไรกับชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าเนาะ อย่าไปกังวลกับสิ่งที่ตัวเองเลือกว่าจะเลือกผิดไหม จะเลือกถูกหรือเปล่า ถ้าไต่ตองมาพอสมควรแล้ว สิ่งที่เราทำที่คุณทำเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ อยู่ในทั้งความถูกต้องและความถูกใจ มองแล้วไม่ได้มีอะไรที่แบบไปกระทบกับใครอะค่ะ ก็ขอให้เชื่อมั่นใน ความรู้สึกของตัวเองเนาะ ถ้าใจมันบอกว่าแบบ ทำสิ่งนี้มีความสุข ทำสิ่งนี้แล้วรู้สึกดีอะค่ะ ก็ ลองฟังเสียงของหัวใจของตัวเองดู ลองทำได้เนาะ มันไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็ชีวิตของเราอะค่ะ บางทีบางครั้งเราก็เรียนรู้จากความผิดพลาด หรือว่าเราอาจจะได้หนทางใหม่จากการที่เราเลือกผิดด้วยซ้ำไป ฉะนั้นอย่ากังวลว่าแบบ กลัวจะผิด กลัวจะพลาด กลัวจะ เสียโอกาสเนาะ เหมือนพี่ไพ่อยากจะบอกว่าความสำเร็จอะครึ่งหนึ่งมันมาจากใจ ในความหมายก็คือถ้าเหมือนแบบมันมีความตั้งอกตั้งใจ มันมีความเชื่อมั่นนะคะ มันก็เหมือนเราก้าวขาไปที่ความสำเร็จแล้วสักครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของ Oracle วันนี้กันนะคะ เราจะใช้ไพ่คู่เลยนะ ใช้ทั้ง Tarot เซตนี้แล้วก็ Oracle เซตนี้นะคะ พี่ไพ่ออกมาอย่างรวดเร็วมากๆ น่ารักมากๆเลย Royalty นะคะ หมายเลขที่เราเห็นตอนนี้นะ มี 8 มี 2 มี 44 นะคะ หรืออาจจะรวมกันเป็น 8 ก็ได้นะ อาจจะเป็นวันเกิดเดือนเกิดของใครก็ได้นะคะ อ๋อ นี้ตรงกันเนาะ 4 บวก 4 เป็น 8 ว้าว หมายเลข 24 ขึ้นนะคะ จะออกเสียงก็กลัวออกผิด เลยยั้งไว้นิดนึง ไม่แน่ใจว่าออกเป็น Celestial หรือเปล่านะคะ เราคิดว่าเราอยากได้อีกสัก2ใบ Quickening นะคะ มีหมายเลข 10 ขึ้นด้วย ใบสุดท้ายของเรา Oops Adventure ค่ะ หมายเลข2ขึ้นซ้ำด้วยนะ หมายเลขนี้อาจจะมีความสำคัญสำหรับคุณก็ได้นะคะ พี่ไพ่บอกกับเราว่า Oracle ของคุณเนี่ย อันแรกเลยเนาะที่พุ่งมาอย่างรวดเร็วเลย พี่ไพ่พูดถึงในเรื่องของความซื่อสัตย์ค่ะ ความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบเนาะ ความสัมพันธ์ แล้วก็การดูแลตัวเอง เรามองว่าคุณเป็นคนที่ให้คุณค่าในเรื่องของความซื่อสัตย์ มากๆเลยนะ แล้วก็ ในมุมมองของคุณเหมือนความซื่อสัตย์เป็นเทพแห่งความดีอ่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องหมายของความดีในสิ่งที่คนรู้สึกเนาะ แล้วก็ เอาจริงๆมันเป็นรากฐานของทุกๆความสัมพันธ์นะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องกันกับความเชื่อใจ ในความสัมพันธ์ไหนก็ตามจะเป็นครอบครัวก็ดี จะเป็นพี่น้อง จะเป็นแฟน จะเป็นเพื่อนร่วมงาน จะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะ ถ้าความสัมพันธ์นั้นน่ะ มันก่อร่างสร้างตัวจากความเชื่อใจ มันมีความซื่อสัตย์น่ะ โอ้โห คือแบบมี challenge อะไรก็ผ่านได้อะ เพราะความซื่อสัตย์เป็นอะไรที่เหมือนง่ายเลยนะ แต่ว่า ทำยากอะค่ะ พูดง่ายทำยาก จริงๆความซื่อสัตย์ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ คือ สิ่งใดที่เคยให้คำมั่นสัญญาเราก็ทำตามนั้นเนาะ แล้วก็ เหมือนคำว่าซื่อสัตย์เนี่ยลองแยกออกมาเป็นสองคำ ซื่อคำหนึ่งก็คือซื่อก็คือตรงไปตรงมาใช่ไหมคะ ไม่ได้ มี ลับลมคมในอะไร ไม่ได้แอบคิดทำอะไรอยู่เบื้องหลังเนาะ เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็สัตย์นี่คือเหมือนแบบ คำมั่นสัญญาปฏิญาณอะไรไว้อะ คำสัตย์ของเราอะ พูดอะไรไป บอกอะไรไป ก็ทำตามนั้น พอมันมารวมกันเนี่ย มันเลยเป็นลักษณะของการสื่อสารที่ตรงไปตรงมา มีความจริงใจ แล้วก็มีความพยายามอย่างมากที่จะตั้งมั่นยืนอยู่ในคำพูดของตัวเอง นะคะ ทำให้คำพูดของตัวเองมันศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ มันเหมือนกับ จะบอกว่าถ้ามีเรื่องนี้ เรื่องหนึ่งสักเรื่องนะ เรื่องที่เหลือเนี่ยทำได้หมดไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ด้วยความที่สังคมยุคนี้มันค่อนข้าง จะบอกล่อแหลมก็ได้เนาะ มันมีเทคโนโลยีเข้ามาเอื้อด้วยแหละ มันเลยทำให้บางทีแบบ ไม่ได้อยากทำแต่ว่าฟีดมันขึ้นมาหรือว่ามีข่าวสารหรือเห็นน่ะ มันมีการมองเห็นอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาอยู่ในมือถือเยอะมากเลยเนาะ ถ้าจิตใจแข็งแรงตลอด ก็ดีไป เราก็จะไม่ค่อยพลาดทำอะไรแบบนี้ เพราะเหมือนเราจะมีสติคิดได้นะว่าเราทำสิ่งนี้สิ่งนั้นเนี่ย มันจะกระทบกับใจ มันจะกระทบกับความรู้สึกของใครบ้าง แต่ถ้าเผอิญว่าเมื่อไหร่อ่อนแอ เมื่อไหร่เหงา อันนี้แหละ จะเป็นแบบ ไม่ได้สู้กับใครเลยนะ สู้กับตัวของตัวเองล้วนๆเลย เพราะว่ามันเหมือนแบบมันมีสิ่งเข้ามาหลอกล่อตลอดเวลาเลย แล้วก็ไหนจะโฆษณาไหนจะคำพูดของคนอื่น มันเป็นแบบ จะบอกว่าเป็นคล้ายๆคำพูดชวนเชื่อก็ได้เนาะ เหมือนวิถีใช้ชีวิตให้ร่ำรวย เราก็บางทีก็จะแบบ อยากทำให้เราอยากรวยเร็ว อยากทำอะไรให้ตัวเองประสบความสำเร็จเหมือนที่เราเห็นตามหน้าฟีดอะชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันควรเป็นอย่างนี้ไหม ความร่ำรวยคือยังไง มันเป็นสิ่งที่เรา ค้นหาหรือว่าอยากได้แบบไหน คือจริงๆแล้วอะ จะเป็นความสำเร็จก็ดี ความร่ำรวยก็ดี แต่ละคนนะ มีได้ในทุกๆรูปแบบของตัวเองอะ คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบที่เราเห็นตามสื่อ ต่างๆเนาะ แบบต้องมีรถยี่ห้อนี้ ต้องมีบ้านหลังราคากี่ล้าน ต้องมี งาน มีอาชีพ มีอะไรที่แบบมีเงินในบัญชีมากมาย จริงอยู่นะคะว่าความฝันให้แย่เราไปให้ถึงเป็นเรื่องดี แต่บางคนน่ะ หรือบางคนก็จะงงว่า เอ๊ะ เราการที่เราเป็นคนธรรมดาไม่ได้สำเร็จ ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบ อายุน้อยร้อยล้านเหมือนที่เขาฮิตกันเหมือนตอนเนี้ย มันจะผิดหรือเปล่า คือถ้าคุณมีความสุขกับจุดที่คุณเป็นอยู่อ่ะ มันโอเคเลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่มีความสุข แต่ไม่ลุกขึ้นทำอะไรเลย อันนั้นน่ะแหละอีกเรื่องหนึ่ง มันต้องแยกแยะให้ดีว่า สิ่งที่เราอยากได้กับวิธีการของตัวเรา วิธีการคิดสิ่งที่เราต้องการอะมันแมทช์กันไหม ถ้ามันแมทช์กันก็โอเค ก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาบรรทัดฐานของสังคมหรือของสื่อหรือของใคร มาบอกว่าเราควรเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะคะ นอกเหนือไปจากความซื่อสัตย์เนาะในเรื่องของความรับผิดชอบของคุณมาคู่กัน อันนี้น่ารักมากเลยนะ รับผิด รับชอบ อะไรที่ทำได้ดี อะไรที่ทำได้มีความสุขเสียงคำชมคำสรรเสริญคุณก็รับได้ดี รับได้ดีโดยที่ไม่เอาความดีของตัวเองไปข่มใครด้วยนะ ไม่ได้บอกว่าฉันมีดีอะไร ฉันมีดีกว่าเธอสักเท่าไหร่ นะคะ ไม่ได้เอาความดีของตัวเองไปข่มใคร ไม่เอา สิ่งที่สูงกว่าไปกดให้คนอื่นด้อยค่ากว่านะคะ เพราะว่า เรามองว่าคุณก็น่าจะมีความสุขอยู่มากแล้วแหละ คืออยู่ในที่ที่สูงอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องกดใครให้ต่ำกว่าเพื่อ ที่จะให้ตัวเองสูงขึ้นเนาะ รับผิดรับชอบในส่วนที่ผิด อะไรที่ผิดก็ว่ากันไป มีอะไรต้องแก้ไขไหม มีอะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่า อันไหนไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้เนาะ ไม่อายที่จะบอกว่าสิ่งนี้เราไม่รู้จริงๆ หรือว่าสิ่งไหนมันพลาดมันผิดไปแล้วจริงๆอะ มันก็ ขอโทษกันได้ค่ะ มันก็ขอให้เขา ไม่ว่าเขาจะให้อภัยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรอกเนาะ แต่ว่าการขอโทษมันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจของเราอย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เรากระทำอ่ะอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่า มันเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นแล้วอะแล้วทำให้ใครไม่สบายใจ เรา อยากที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะ มันทำให้คนที่อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกปลอดภัยเนาะไม่ต้องมานั่งระแวง พี่ไพ่บอกว่าในความที่คุณเป็นแบบนี้นะ ลึกๆแล้วอะมาจากการที่คุณดูแล ตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ คือจริงๆคอนเซ็ปต์สำหรับคุณไม่ได้มีอะไรมาก อาจจะแค่ว่า ไม่ชอบอะไรก็จะไม่ไปเป็นสิ่งนั้นนะคะ ไม่ชอบให้คนอื่นมาปฏิบัติกับ ตัวคุณยังไง คุณก็ไม่ไปปฏิบัติกับเขาอย่างนั้น อยากให้ใช้ชีวิตตัวเองมีความสุขแบบไหน คุณก็ทำแบบนั้นเนาะ เหมือนแบบใจเขาใจเราเขาอยากได้อะไร เราก็จะอยากได้สิ่งนั้น คล้ายๆกันไม่ต่างกันเนาะ เราเหมือนใช้ชีวิตแบบไม่เบียดเบียนใครอ่ะ ฉันก็มีความสุขของฉัน เธอก็มีความสุขของเธอเนาะ ต่อมาค่ะ พี่ไพ่มองว่าคุณเป็นคนที่มองเห็น โอกาสในทุกๆที่เลย คุณมีวิธีการจัดการความคิดของตัวเอง มีความฉลาดในเรื่องของ ทักษะการเปลี่ยนแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาส คุณมีหัวใจที่ดีในการ ผลักดันอะไรบางอย่างให้ แม้แต่สิ่งที่เขาโยนมาเป็นขยะ คุณสามารถทำให้มันเป็นปุ๋ยได้ คุณมองว่าสิ่งที่คุณเจอในชีวิตอะจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องดี มันน่าจะให้ของขวัญอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ เช่นถ้า คุณเจอเพื่อนที่ดีใน เอาใหม่ ถ้าคุณเจอเพื่อนที่ไม่ดีเนาะในที่ทำงานเนี้ยค่ะ บางคนอาจจะเซ็งหรืออาจจะหงุดหงิดมาก แต่คุณก็อาจจะมองว่าเออดีจังเลย ได้เห็นเขาแสดงตัวตนออกมาว่าเขาเป็นคนไม่ดี เราจะได้รู้ว่าเราจะวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตของเรา จะสนใจไหม จะให้คุณค่าไหม จะจัดการกับ สิ่งนั้นอย่างไร หรือว่าการที่เขาประพฤติไม่ดีอะค่ะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อทำแบบนี้นะ มันทำให้คนอื่นเจ็บปวด เราก็จะได้ไม่ทำ เพราะเราโดนเราก็เจ็บ ฉะนั้นเราก็จะไม่ส่งต่อความเจ็บนี้ให้กับใครนะคะ คือสามารถมองเขาเอาเป็นครูเอามา ทำอะไรบางอย่างให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้เนาะ แล้วก็ พี่ไพ่ยังบอกด้วยว่าคุณเป็นคนที่ เรามองว่าคุณใช้ชีวิตคุ้มนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรกับชีวิตเหมือนคุณเอามาศึกษา เอามาทบทวน เอามาคิดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้อะไร แล้วก็สิ่งไหนมีคุณค่ากับคุณอย่างแท้จริงหรือไม่อย่างไรนะคะ ในส่วนสุดท้ายของไพ่ออราเคิลเนาะ เหมือนกับว่าตัวคุณเป็นคนที่ ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เวลาคุณใกล้ชิดกับธรรมชาติค่ะ คุณจะมองอะไรเป็นธรรมชาติ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ คนนี้ปฏิบัติแบบนี้ เขาอาจจะมีปมเรื่องนี้เนาะ คนนี้ แสดงกับคุณแบบนี้ เขาอาจจะมีประสบการณ์มาแบบนั้น เขาอาจจะเติบโตมาในครอบครัวแบบนึง เหมือนมองอะไรพยายามมองด้วยความเข้าใจ ไม่ได้มอง ในดวงตาหรือดวงใจที่มีอคติว่าแบบทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ เธอไม่มีสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนพยายามมองให้มันยาวๆอ่ะ ไม่ได้มองแค่ว่าสิ่งที่ผู้คนกระทำต่อคุณอ่ะ ทำไม แต่ว่ามองไกลกว่านั้น ว่ามันมีเบื้องลึก มันมีเบื้องหลังอะไรไหม แล้วก็ ค่อนข้างเคารพในสิ่งที่ตัวคนเป็น คือยอมรับว่าคนเรามีข้อดีข้อเสียแม้กระทั่งตัวคุณเองก็เช่นเดียวกัน แล้วในคนนั้นที่มีข้อเสีย ก็ไม่ได้แบบเอาแต่จ้องมองแต่ข้อเสียของเขา มองดูว่าเขามีข้อดีไหม ถ้าเขายังมีข้อดีมากกว่า ก็อาจจะแบบหลับหูหลับตาไปบ้างในส่วนที่เขาทำไม่ดี คือถ้ามันไม่ได้ทำลายคุณจนเกินไป ก็คือยังพออยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้ามันเริ่มเยอะคุณอาจจะไปหาวิธีของคุณเอาเองว่าจะถอยจะห่างจะตัดออกไปจะบล็อกจะทำอะไรแบบไหนก็ว่าไป แต่คือแบบทำด้วยใจที่ไม่ได้ตัดสินนะ ไม่ได้แบบว่า มองว่าแบบหงุดหงิดน่ารำคาญทำไมชีวิตฉันต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือไม่บ่นอ่ะ ไม่ค่อยบ่น กับสิ่งที่ตัวเองต้องเจอมองว่าอ๋อเจอเหรอเจอแบบนี้แล้วเราจะแก้ไขยังไง เราแก้ไขดีขึ้นไหม หรือว่าเรายังย่ำอยู่ที่เดิม เราเจอคนขี้บ่นมาเราบ่นกลับหรือเปล่า เรากลายไปเป็นคนนั้นหรือยังนะคะ เป็นคนที่แบบ ศึกษาธรรมชาติของคนได้ดีนะ จะเป็นธรรมชาติของตัวเอง ของจิตใจของปัญญาของความรู้สึกหรือว่า เหมือนมองชีวิตในแบบที่ไม่กดดันตัวเองจนเกินไป ไม่ได้กดดันในความหมายก็คือ ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างมันจะเรียบร้อยดีอะ รู้สึกว่าชีวิตมันเจอปัญหาบ้างมีความทุกข์บ้างมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต หรือว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ รสชาติของชีวิตมันก็เป็นแบบนี้ เส้นทางของชีวิตคุณก็เป็นแบบนี้แหละ สิ่งที่คุณเจอก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนอื่นเลย เพียงแต่ว่าคุณจะจัดการกับสิ่งที่คุณเจอตรงเนี้ยยังไงดี จะทำยังไงให้คุณ มีความสุขในระหว่างที่ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างใจ ไม่ได้อย่างใจนะคะ มีแง่มุมที่งดงามต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง หรือว่า มีความอ่อนโยนกับใจตัวเองพอสมควร มีความใจดีกับตัวเองพอสมควรเนาะ ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ และนี่คือคำตอบของ Random วันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ